สวัสดีครับผม
Oh, baby.
ลุกได้เต้นได้นะครับผม
ได้แต่คิดถึงครั้งที่คุ้นเคยกันที่เธอกับฉันหวานซึ้งเป็นพิเศษ แต่ที่เกินทนคนนิสัยเกเรที่มันหักเหทุกเรื่องที่แล้วมา ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปคนอื่น จึงมาเจอกันโอ้แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มา จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีแก่ใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลย ที่ว่ารักรักแล้วคงไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว
ขอเสียงชาวเชียงใหม่หน่อยได้ไหมครับ จะทางซ้ายบ้างเลยขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โห ชาวเชียงใหม่น่ารักจริงๆนะฮะ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ฝากซิงเกิลใหม่เพลงนี้ด้วยนะครับเพราะเธอคนเดียวนะครับผม ก็สามารถดาวน์โหลดกันได้แล้วนะฮะ
ไม่ได้นึกสักนิดไม่ได้คิดจริงๆว่าเธอจะทิ้งฉันไปที่อื่น จึงมาเจอกันก็แค่ฝันบางคืนต้องทนต้องฝืนถึงไหนก็ไม่รู้มา จะกินก็ไม่กิน ไม่กินไม่หิวไม่กระหายไม่พักผ่อน จะนอนก็ไม่นอน ไม่มีแก่ใจจะทำอะไรมันทั้งนั้นเลยที่ว่ารักรักแล้วคงไม่แคล้วกันไปแน่นอนแค่ไหนสงสัยต้องพิสูจน์ ก็มาดีกันให้ฉันรักเธอดูเมื่อไรไม่รู้ฉันจะอยู่รอรักเธอคนเดียว
เอามือหน่อยเร็ว เยี่ยมมากครับผมตรงโน้นเลยนะฮะ
Baby, come back, baby.
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอแนะนำตัวนะฮะ สวัสดีครับผมชื่อเต๋านะครับ AF8 นะครับผมเป็นหนุ่มน้อยจากกาฬสินธุ์นะครับในหัดอีสานนั่นเองนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา เที่ยวเชียงใหม่แล้วก็มาร้องเพลงที่นี่นะครับต้องขอขอบคุณทางผู้จัดมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ขอฝากละครด้วยนะฮะ ก็คือละครชื่อ Coffee Prince นะครับผมก็มาถ่ายทำที่เชียงใหม่เหมือนกันนะครับไม่แน่ก็หลายๆคนอาจจะเจอหน้าเจอตากันแล้วนะฮะแถวๆนี้นะครับในเมืองนะฮะก็เดี๋ยวจะ on air ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ